สวัสดีค่ะทุกคนยังอยู่กับกุ๊กไก่ในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะ หรือว่า Love Like the Galaxy นะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะยังคงเอาเรื่องราวในนิยายออนไลน์ที่ไปดำน้ำมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ในช่วง 5 ปีหลังที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่เราไม่ได้เห็นในซีรีส์ค่ะ อันดับแรกเลยนะนางเอกเนี่ยไม่ได้อยู่แต่ในวังโดยที่ไม่ได้ก้าวออกมานอกบ้านเลย คือส่วนใหญ่อยู่ในวังจริง แต่ว่ามีออกมาข้างนอกเหมือนกันนะ อย่างเช่นกลับไปที่บ้านของตัวเอง แล้วก็นางเอกก็คือเหมือนในซีรีส์ตรงที่ว่ารู้ว่าฮองเฮาเซวียนเนี่ยอยากให้นางเอกแต่งงานก่อนที่ฮองเฮาเซวียนจะตาย แล้วก็คือใกล้ตายแล้วแหละ นางเอกตัดสินใจรับมั่นชายหยวนก่อน อันนี้จะไม่เหมือนในซีรีส์นะ เพราะว่าในซีรีส์คือตัดสินใจจะรับมั่น แต่ว่าไม่มั่น แต่ในนิยายเนี่ยมั่นจริง ซึ่งหลังจากที่มั่นเสร็จปุ๊บก็คือมันเป็นจังหวะที่นางเอกเนี่ยกลับมาบ้านพอดี พอกลับเข้าวังก็ไปบอกฮองเฮาเซวียนว่าเนี่ยมั่นแล้วนะตัดสินใจแล้วทำให้ฮองเฮาก็งงไปเลย ก็ถามว่าอ้าวทำไมแบบเหมือนกับไม่ได้ตัดสินใจมาตั้งนานอยู่ดีๆทำไมมันปุบปับแบบนี้ นางเอกก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือเหมือนตัดสินใจได้แล้วก็เลย move on เดินหน้า เสร็จแล้วนางเอกนะก็ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้กับฮองเฮาเย่ซึ่งฮ่องเต้กับฮองเฮาเย่ก็อึ้งเหมือนกันตอนที่รู้ว่านางเอกเนี่ยตัดสินใจมั่นกับชายหยวนแล้วก็ฮ่องเต้ก็บอกนางเอกตอนนี้ว่าพระเอกเนี่ยกลับมาเพราะว่าฮองเฮาเสวียนส่งจดหมายไป ซึ่งไอการกลับมาเนี่ยนะจริงๆฮ่องเต้บาริสเต้ของเราเนี่ยก็จงใจที่จะเรียกตัวพระเอกกลับมาอยู่แล้ว ไม่ใช่อะไรก็คือว่ามันผ่านมา 5 ปีใช่ไหมฮ่องเต้เนี่ยเห็นว่าชายหยวนนี่คือมาหานางเอกทุกวันในซีรีส์ที่บอกว่ามาเจอกันทุกวันนั่นน่ะ แต่ว่าในช่วงเวลา 5 ปีนางเอกก็ไม่เห็นตัดสินใจที่จะมั่นกับชายหยวนฮ่องเต้ก็คิดว่านางเอกน่าจะยังมีพระเอกอยู่ในใจยังลืมพระเอกไม่ได้ ส่วนพระเอกที่อยู่ที่ชายแดนถึงจะมีข่าวจากจดหมายที่คุยกันตลอดเนี่ยจากคนอื่นบอกนะว่ามีลั่วจี้ธงอยู่แถวนั้น แต่ว่าพระเอกก็ไม่เห็นตัดสินใจลงมือทำอะไรฮ่องเต้ก็เลยจงใจอยากจะให้พระเอกกับนางเอกมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งฮ่องเต้ก็สงสัยว่าพระเอกก็น่าจะยังไม่ลืมนางเอกเช่นกัน แต่ก่อนที่ฮ่องเต้จะลงมือฮองเฮาเซวียนส่งจดหมายไปเรียกพระเอกกลับมาก่อน ย้อนมาที่เดิมตอนที่นางเอกไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ ฮ่องเต้ก็ถามนางเอกว่าตัดสินใจได้แล้วจริงๆหรอ เอาอย่างนี้จริงใช่ไหมเรื่องพระเอกเนี่ยนางเอกก็บอกว่าคิดตกแล้วจริงๆ ทีนี้พอพระเอกกลับมานะ ในนิยายเนี่ยพระเอกไปอยู่ชายแดนกับท่านอาชุย ซึ่งในขบวนเนี่ยมีลั่วจี้ธงนะตามมาด้วยเช่นกัน องค์ชาย3เป็นคนไปรอรับพระเอกเหมือนในซีรีส์ พอเจอกันเนี่ยในนิยายเขาบอกว่ากอดกันด้วยความดีใจเลยระหว่างพระเอกกับองค์ชาย3ลั่วจี้ธงนางก็มาด้วยนะ มาคำนับองค์ชาย3บอกว่าพอดีว่าผู้ใหญ่ที่บ้านนางป่วยนางก็เลยกลับมาแสดงความกตัญญูก็เลยขอติดขบวนพระเอกมาด้วย ทีนี้องค์ชาย3ผู้มีแผนการอยู่ในใจ ก็เลยบอกให้ลั่วจี้ทงไปงานเลี้ยงด้วยคืนนี้สิเป็นงานเลี้ยงส่วนตัวที่ฮ่องเต้จัดเพื่อรับรองพระเอกไงอันเนี้ยเราก็พูดว่าเผื่อฮ่องเต้มีอะไรจะถามนางอย่างนี้ลั่วจี้ทงก็ตอบรับ ซึ่งองค์ชาย3เนี่ยแผนก็คือเห็นว่าลั่วจี้ทงนิสัยดีโอเคอยู่คนนี้เหมาะสม อยากจะจับคู่ให้กับพระเอกที่เป็นเหมือนพี่ชายโอ้ยองค์ชาย3ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวตนไง แล้วในงานเลี้ยงเนี่ยนะฮ่องเต้ก็ยังเรียกชายหยวนมาด้วยนะ ซึ่งชายหยวนก็ตึบเหมือนกันว่าเรียกฉันมาทำไมจ้า ในงานนี้เนี่ยนะ องค์ชาย3เนี่ยก็อวยลั่วจี้ทงใหญ่เลย บอกว่าดีนะที่พระเอกเนี่ยมีลั่วจี้ทงอยู่ข้างๆ คอยดูแลเหมือนแม่บ้านนู่นนี่นั่น ซึ่งชายสามนี่ก็รู้มาจากจดหมายที่เขียนคุยกับท่านอาชุยค่ะ ท่านอาชุยนี่พยายามจะเปลี่ยนเรื่อง แต่ว่าองค์ชายสามก็ไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องสักทีอวยใหญ่อยู่นั่นแหละ ทีนี้ฮ่องเต้นะก็ถามพระเอกว่ารู้เรื่องที่นางเอกมั่นกับชายหยวนหรือเปล่า พระเอกก็พูดว่ารู้ คือพูดนิ่งๆนะ แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรจะขัดหรอก บอกว่าชายหยวนเนี่ยเป็นคนดีดูแลนางเอกได้ ซึ่งพอพระเอกพูดจบปุ๊บ ทั้งชายหยวนกับลั่วจี้ถงนี่ก็คือแบบว่าอ่ะวางใจลงได้ องค์ชายสามตอนนี้ก็ดีใจคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะแบบช่วยจับคู่ให้พระเอกแล้วแหละ แต่ว่าก็เหมือนกับเห็นพระเอกดูเสียงสั่นๆอยู่ ในขณะที่ฮ่องเต้กับชุยโยค่ะ ท่านอานี่ก็ส่งซิกกันใหญ่ว่าเออมันไม่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยองค์ชายสามเนี่ยไม่ get เข้าใจผิดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วพองานเลี้ยงมันเลิกใช่ไหมองค์ชายสามก็พาพระเอกกับชายหยวนออกมาจะออกจากวัง แล้วยังจะถามพระเอกด้วยนะ ว่าแบบจะยังไงจะอยู่กับลั่วจี้ทงไหมแผนในอนาคต ซึ่งพระเอกก็คือแบบว่ายิ้มยิ้มเฉยๆ อีตอนที่หน้าวังนี้เองค่ะทั้งคณะก็คือได้ยินเสียงนางเอกกับเส้ากง คือออกมามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นนางเอกก็กำลังแบบว่าโวยวายตื่นเต้นอะไรอยู่ที่หน้าวังสักอย่าง พอนางเอกหันมาเห็นพระเอกปุ๊บนางเอกก็ตกใจเลย เพราะว่าจริงๆ พระเอกเนี่ยนะเข้าเมืองมาเร็วกว่ากำหนด 2 วัน ตอนแรกนางเอกเนี่ยกะว่าอีก 2 วันพระเอกจะเข้าเมืองมานางเอกจะหลบจะไม่เจอพระเอก แต่ว่าอันนี้คือเป็นการเจอโดยที่นางเอกเนี่ยไม่ได้ตั้งตัว นางเอกเนี่ยก็เลยแบบจะรีบหนีพระเอกไปก็จะรีบขึ้นม้าจะกลับบ้านตัวเองค่ะ แต่ว่ามากับเส้ากงใช่ไหมก็ขึ้นม้าผิดตัวค่ะ ก็ไปปีนขึ้นม้าเส้ากงเฉยเลย พระเอกก็เห็นปุ๊บก็ห้ามไว้แล้วก็เดินเข้ามาช่วยปรับโกลนให้อันนี้เป็นฉากที่มีเหมือนกันในซีรีส์เนาะแต่ในซีรีส์คือโคตรเศร้า แต่ในนิยายคือทำให้เป็นแบบทั้งเศร้าทั้งขำนิยายนี่เขายังจะคงคอนเซปต์นะทุกคนขำบวกฮาตั้งแต่ต้นจนจบเลย ทีนี้คนที่เหลือทุกคนเห็นช็อตนี้ก็คืออึ้งไปแล้วจ้า องค์ชายสามยังมากระซิบถามพระเอกว่าจำที่พูดเมื่อกี้ได้อยู่ไหมฮะ ที่บอกว่าปลงตกแล้วนั่นน่ะ ในใจพระเอกกับนางเอกตอนนั้นเนี่ยนะคือไม่ได้ยินคนอื่นเลยจ้ะเห็นแต่ภาพอดีตย้อนมาที่มีความสุขกัน แล้วก็ภาพที่นางเอกเนี่ยขอถอนหมั้น ภาพนางเอกร้องไห้ นางเอกก็คือตัดใจแล้วก็พยายามจะบอกพระเอกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องมาช่วยนางอะไรทั้งนั้น ซึ่งพระเอกก็เลยย้อนถามว่า หรือว่าตอนนี้พระเอกเนี่ยไม่มีค่าพอที่จะแบบแค่ช่วยปรับโกลนมาให้นางเอกเลยใช่ไหมโอ้โหอ่านแล้วแบบเศร้านะตัวนี้เศร้าสุดๆ แล้วพอนางเอกเห็นมือพระเอกที่เป็นแผลก็ถามขึ้นมาด้วยความเผลอว่าเอาแล้วมือพระเอกเป็นอะไร พระเอกก็บอกว่าโดนหิมะกัดแต่ว่ามันไม่เจ็บแล้ว คือพระเอกรู้ว่าที่นางเอกถามแค่ว่าเป็นอะไรนั่นคือจริงๆอยากจะรู้ว่ามันเจ็บหรือเปล่า นางเอกได้สติก็เลยรีบไปเลย ก็คือขี่ม้าจากไป ขี่ม้าเศร้ากงจากไปนะ เน้นชายหยวนนี่ก็คือเดินมาพูดกับพระเอกว่าขอบคุณที่ช่วยดูแลว่าที่ภรรยาให้ แล้วพอนางเอกไปปุ๊บพระเอกก็กลับไปแล้วก็คือเหลือเศร้ากงยังไงในนิยายคือตลกมากค่ะทุกคนเศร้ากงก็เลยต้องขี่ม้าของนางเอกกลับไปแล้วเขาก็จะบรรยายว่าแบบม้านางเอกมันจะตัวเล็กกว่าม้าเศร้ากงนะแล้วก็มีดอกไม้ด้วยก็คือเป็นม้าของชะนีไงขำอ่ะแล้วก็แบบจ้าเมื่อกี้ยังเศร้าอยู่เลยไบโพล่าแล้วจ้ะแล้วพอพระเอกนางเอกแยกย้ายลั่วจี้ทงก็เหลืออยู่คนเดียวเช่นกัน นางก็คือต้องกลับบ้านเอง จังหวะนี้จ้าองค์ชายสามก็คือได้สติพอเห็นอาการพระเอกก็รู้แล้วว่าพระเอกเนี่ยต้องยังรักนางเอกแน่นอนก็รีบย้อนกลับไปเลย องค์ชายสามก็รีบย้อนกลับไปหาฮ่องเต้ที่ยังอยู่ในงานเลี้ยงกับท่านอาชุย แล้วก็มาบอกว่าอุ้ยพระเอกยังไม่ลืมนางเอก ปรากฏว่าฮ่องเต้กับอาชุยก็คือหัวเราะองค์ชายสามจนน้ำตาไหลฮ่องเต้บอกว่าตอนแรกไม่แน่ใจหรอกแต่ว่าตอนนี้ชัวร์ชัวร์มาก แล้วก็ไม่คิดเลยนะว่าจะสามารถพิสูจน์ความมั่นใจว่าพระเอกยังรักนางเอกอยู่ได้รวดเร็วขนาดนี้ องค์ชายสามก็คือบอกว่าอ้าวก็ตอนแรกอ่ะเห็นพระเอกยังพูดถึงนางเอกเฉยๆได้เลย แต่พอเมื่อกี้เจอหน้าแค่เท่านั้นแหละ พระเอกที่เหมือนแบบเป็นซากศพอยู่ดีๆ วิญญาณก็คือเหมือนกลับเข้าร่างดวงตาเป็นประกาย ถึงพระเอกไม่ได้พูดอะไรแต่ในฐานะองค์ชายสามที่เป็นพี่น้องพระเอกก็คือแบบว่ารู้แล้วชัดเจนมาก องค์ชายสามก็อาละวาดใหญ่โตว่าแล้วพ่อเนี่ยฮ่องเต้เนี่ยปล่อยให้นางเอกมันได้ยังไง แล้วทำไมไม่รีบเรียกพระเอกกลับมาให้ไวๆฮ่องเต้ก็เลยบอกว่าเอาก็ไม่รู้นี้ก็คือตั้งใจจะเรียกเขามาเจอกันนางเอกก็คืออยู่ดีๆไปตกลงกับชายหยวนซะอย่างนั้น ส่วนทางพระเอกเนี่ยก็เห็นลั่วจี้ทงวนๆเวียนๆอยู่ตั้งหลายปี คือถ้าจะเอาคนนี้ก็น่าจะแต่งไปตั้งนานแล้ว ไม่ปล่อยลากมาถึงตอนนี้หรอก องค์ชายสามก็เลยแบบอ้าวแล้วทำไมไม่มีใครห้ามเลยทำไมไม่มีใครบอก แล้วคือองค์ชายสามเนี่ยนะ ไปพูดกับฮองเฮาเย่ไปแล้วว่าจะให้ไปเรียกทางบ้านลั่วจี้ทงมาคุยด้วยแล้วเนี่ย ขยี้ไม่พอท่านอาชุยค่ะ ก็รีบบอกองค์ชายสามว่าตัวเองไม่ผิดไงตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ส่งจดหมายคุยกับองค์ชายสามเนี่ย องค์ชายสามมาถามว่ามีใครเหมาะไหมที่ชายแดนที่จะแต่งกับพระเอก คือตอนนั้นมันก็มีแค่ลั่วจี้ทงคนเดียวไงเพราะว่าลั่วจี้ทงไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารงานการอะไรในจวนเนี่ยก็คือนางทำไม่มีผิดพลาดมาก่อน ผิดแค่นิดเดียวเลย เป็นความผิดองค์ชายสามที่ไม่เคยถามว่าในใจพระเอกมีใคร แค่ถามเฉยๆว่าข้างกายมีใครเหมาะไหมอ้าวอาชุยก็ยังบอกว่าเคยบอกองค์ชายสามไปแล้วว่า เรื่องงานแต่งพระเอกให้ปล่อยไปตามธรรมชาติ แล้วแต่พระเอกเขาแต่ว่าองค์ชายสามตอนนั้นน่ะ ก็ยังมาพูดอีกไงก็ตอบอาชุยไปว่าโหจะรอให้พระเอกเนี่ยคิดเองได้สงสัยจะต้องเสียเวลาสร้างครอบครัว สรุปฮ่องเต้อาชุยก็โยนให้องค์ชายสามไปดิวเรื่องนี้เอาเอง แล้วฮ่องเต้ยังพูดว่าก็ในเมื่อองค์ชายสามเจ้ากี้เจ้าการเรื่องงานแต่งพระเอกกับลั่วจี้ทงดีนัก ก็หาทางแก้เอาเองแล้วกัน แล้วก็ยังสอนว่าไทจื่อเนี่ยคือตอนนี้องค์ชายสามเป็นไทจื่อใช่ไหม บอกว่าในอนาคตจะเป็นฮ่องเต้เรื่องราวบางอย่างเนี่ยนะลูกมันตัดสินใจกันไม่ได้ง่ายๆถ้าไม่ระวังก็จะโดนเหล่าขุนนางทัดทาน ซึ่งแต่ละคนนี่ก็เคี้ยวงงลากดินกันทั้งนั้นแหละอ่ะองค์ชายสามได้ตะกัดฟันนะยอมรับว่าเปิดหูเปิดตาแล้วจ้ะพ่อ คือจริงๆ องค์ชายสามเนี่ยหวังดีเช่นกันไงอยากจะให้พระเอกได้แต่งงานกับคนดีๆ ถูกไหมล่ะ <laughs> เออฮองเต้ก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยนะ บนโลกนี้มันมีหลายแบบ มีทั้งแบบรักเดียวแล้วก็แบบมากรัก มีทั้งแบบรักก็จริง แต่ก็แต่งใหม่ได้เรื่อยๆ ให้องค์ชายสามลองคิดดูว่าแล้วพระเอกเป็นคนแบบไหนอ้าวฮองเต้ยังบอกว่าจะไปฟังที่พระเอกพูดไม่ได้ มันต้องดูที่การกระทำด้วย องค์ชายสามก็คือตึบเลยยังไงล่ะตอนนี้นางเอกมั่นกับชายหยวน แล้วพระเอกกับโลจี้ธงก็คือองค์ชายสามเป็นคนแบบว่ากระพือข่าวไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เนี่ยแหละทุกคนตลกมากตรงนี้นะแล้วองค์ชายสามเนี่ยก็ยังโดนฮ่องเต้แบบว่าทิ้งไว้กลางทางด้วยฮ่องเต้บอกว่าไม่มีแผนหรอกไม่รู้จะทำยังไงให้องค์ชายสามนะไปดีลเอาเองถึงแม้ว่าฮ่องเต้มีแผนก็ไม่ยอมบอกเพราะว่าองค์ชายสามนั้นคือว่าที่ฮ่องเต้คนต่อไปพ่อจะมาบอกทุกเรื่องว่าอะไรควรทำยังไงไม่ได้หรอกจ้าองค์ชายสามยังไงคะไปฟ้องแม่ไปฟ้องฮองเฮาเย่ซึ่งก็ฮ่องเต้ก็เลยโดนภรรยาบิดหูแดงไปเลยอะขำไหมทุกคนเอาจริงๆตอนอ่านนิยายคือตลกมากเลยนะแต่ว่าอย่างว่าในซีรีส์เขาเวลามีน้อยเนาะเขาก็ต้องขยี้ให้มันเศร้าไว้ก่อนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่กุ๊กไก่ชอบมากเลยนะเพราะอ่ะจริงๆก็คือบาริสเต้ของเราแอบลงมือชงอยู่เบื้องหลังส่วนองค์ชายสามก็โดนพ่อกับท่านอาชุยนะแกงหนักมากคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะอาจจะยังมีการเล่าเรื่องเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอะไรของเรื่องนี้อีกนะไว้รอติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube madoo review ค่ะสวัสดีค่ะ